ท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศจะชี้แจงขอเชิญนะครับ
ขออนุญาตนะครับครับ ขอบพระคุณท่านประธาน เรียนท่านสมาชิกรัฐสภาเมื่อสักครู่นั่งฟัง พอดีได้รับฟังหลายเรื่องที่โยงมาสู่ งานของกระทรวงการต่างประเทศ โดยเฉพาะในกรอบของสื่อที่ได้กล่าวถึงกัน และคำว่ากฎ นะกฎอะไรต่ออะไรไม่ใช่กฎหมายเลยฮะคือกดดัน ทั้งหมดนี้ มันโยงมาใน หลายๆมุมด้วยกันนะฮะ ขออนุญาตว่า เมื่อวานนี้มีการ พูดถึง เรื่องของการ ชี้แจงหรือตอบโต้ให้กับ วงการระหว่างประเทศเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทย เมื่อครู่พูดถึงเรื่องการกด ก็ มันมีข้อคิด ในเชิงตรงกันข้ามเกิดขึ้น ในความเป็นจริงจากคนต่างประเทศที่มาอยู่ในประเทศไทย หลายโอกาสเดียวที่ได้พูดคุยกัน เขาได้ให้ความรู้สึก ต่อ การพูดคุยกับทางกระทรวงนะครับว่า มาประเทศไทยแล้วรู้สึกบรรยากาศ ปลอดโปร่งมาก นะ รับรู้ถึงบรรยากาศของเสรีภาพ สารพัดด้านด้วยกัน แต่ที่ชัดๆเขาพูดถึงเรื่องของสื่อ บรรยากาศของการแสดงออกความคิดเห็น และการเปิดให้มีการรับรู้เรื่องราวต่างๆของรัฐบาล เขาพูดโดยยกตัวอย่างว่า ไม่ค่อยได้เห็นหรอกในประเทศต่างๆที่เขาได้ไปทำงานที่จะรับรู้มติของครม.ในทุกสัปดาห์ใน หน้าหนังสือพิมพ์ นะและรวมไปถึงรับรู้ว่ามีการ ถ่ายทอด ออกในเว็บเพจของสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประจำทุกสัปดาห์ นะอันนี้ก็ถือว่า เขาเห็นว่า มันเป็นเสรีภาพอย่างหนึ่งของประชาชน ของคนไทยที่รับรู้ว่ามีมติอะไรบ้างรวมไปถึงเปิดกว้างให้กับคนต่างชาติซะด้วยซ้ำนะครับว่า มีอะไรที่คุยกันในห้อง ที่เขาถือว่าเป็นห้องลับของรัฐบาลแต่ก็ออกมาขยายความ อันนี้ก็เลยชวนทำให้ผมคิดไปถึงเหตุการณ์เมื่อสัก3 ปีที่แล้วในยุครัฐบาลคสช.นะครับว่ามีการ ยกเรื่องประเภทนี้ขึ้นมาจนกระทั่งเราต้องทำการจำลอง นะฮะเหตุการณ์หนึ่งคือให้มีการตัด คลิปปิ้งของสื่อไทย นะฮะ1 เดือนเต็ม นะ โดย random นะฮะ คือตัดอะไรก็ได้ นะที่จะโยงไปถึงการทำงานของรัฐบาลหรือตัวนายกรัฐมนตรี และในสุดแล้วก็เอามาโชว์กัน นะให้รับรู้ว่า โดยการนำเสนอข่าวของสื่อต่างๆ random นะแล้วตัดออกมาแล้วให้ดู ก็พบว่ามีรายการโจมตีรัฐบาลเต็มไปหมด เกือบจะทุกวัน นะโดยสื่อ ของประเทศไทยเราเองนี่แหละ นะ และในเรื่องเหล่านี้มันเป็นการสะท้อนให้เขาได้เห็นชัดขึ้นนะว่าจริงๆแล้วในช่วง3 ปี 4 ปีที่ผ่านมานั้น เสรีภาพไม่ได้ขาดหายไปจากวงการสื่อโจมตีรัฐบาลโจมตีนายกโจมตีอะไรก็ ว่ากันไป นะมันเห็นชัดจากสิ่งที่เราตัดคลิปปิ้งออกมา มามอบให้กัน อันนั้นก็เป็นอีกประเด็นหนึ่ง ในมุมเดียวกันเนี่ยมันมีอีกด้านหนึ่งที่สื่อต่างประเทศเนี่ยเขาก็มาพูดให้ฟังนะครับว่า เพราะเราต่อว่าเขาว่าเวลาเกิดเรื่องในประเทศไทยทำไมท่านเอาไปเขียนสัก อย่างกว้างขวางและบางครั้งรุนแรง เกินกว่าที่เราเชื่อว่าท่าน ได้มีโอกาสได้เห็นและประสบเองนะเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นมันไม่ได้เกิดขึ้นเขาบอกว่า ก็เขาเพียงแต่ลอกเอาสื่อจากข่าวจากสื่อในไทยเนี่ยเอาไปลงต่อ นะ จริงอยู่เขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์และไม่ได้รับรู้เรื่องราวแต่ว่า เขาต้องสามารถจะประเมินได้ว่าสิ่งที่ลงในสื่อของประเทศนั้นๆ และได้รับการยอมรับโดยรัฐบาลก็ดีในวงการต่างๆดี ย่อมต้องถือว่าถูกต้อง เพราะฉะนั้นเขาก็นำไปสะท้อนลงไปในสื่อของเขา นะฮะ สู่บ้านเมืองเขาสู่วงการที่กว้างขึ้น นะเขาไม่ได้ทำอะไรผิด อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เพียงแต่อยากจะนำเรียนท่านว่ามันมีมุมนี้นะแต่ทั้งหมดเนี่ยเป็นการสะท้อนว่า นะมันไม่มีการกดดันในเรื่องของเสรีภาพการแสดงออกแต่อย่างใด หลายประเทศเมื่อหลายวันที่แล้วเนี่ยผมมีโอกาสพา ทูต16ท่านนะฮะเข้าเฝ้าถวายอักษรสารตราตั้งนะเพิ่งเสร็จเมื่อวานนี้เองนะฮะแยกเป็น3ส่วนด้วยกัน ก็มีการคุยกันแต่ละท่านนี่ก็อยู่ในเมืองไทย เป็นเวลาพอสมควรก่อนที่จะมีโอกาสในถวาย อักษรสารเนี่ยนะครับ แต่เขาแสดงความรู้สึกนะฮะออกมาให้รับรู้กันว่า บางคนบอกว่าไม่เคยมาภูมิภาคนี้เลยนะนี่เป็นครั้งแรกมาในฐานะทูตแต่เขามีความรู้สึกว่าเขาได้รับการต้อนรับอย่างดีแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เราสนใจและรับทราบการประเมินเขาก็คือว่า หน้าที่การงานของ สถานทูตหรือว่าคนของกระทรวงการต่างประเทศและกระทรวงอื่นๆของเขาในสถานทูตของเขาประจำประเทศไทยนั้นเป็นที่ช่วงชิงกัน เป็นที่แย่งชิงกันของคนของเขา ทุกคนอยากมานะแล้วทำไมถึงอยากมาก็เพราะว่ากิตติศัพท์ของบ้านเราเนี่ยมัน กระฉ่อนออกไป นะไม่ใช่เพราะเรื่องของโควิดเท่านั้นแต่สารพัดเรื่อง อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมคงไม่ลงไปในรายละเอียดแต่ให้รับทราบว่านั้นเป็นเสียงสะท้อน นะฮะให้ อย่างน้อยสุดให้ผมได้มีโอกาส ได้นำ เรียนณที่ประชุมนี้ภายใต้ context หรือบริบทของคำว่ากดดันก็ดีหรือบทบาทของสื่อก็ตามนะฮะอันไหนๆก็พูดแล้วขออนุญาตตอบสิ่งที่เมื่อวานนี้ได้มีการถามกันนะฮะว่าชี้แจงต่อองค์การระหว่างประเทศบ้างหรือไม่ ก็ขอเรียนนะครับว่าเรื่องที่เกิดขึ้นในบ้านเราตั้งแต่เดินกระบวนตั้งแต่วันที่10กันยาไล่มา19 20ลงมาถึงวันที่13เหตุการณ์ในวันที่13 14และ16นั้น นานาประเทศเขาจับตามองอยู่ นะครับและกลุ่มที่เขาจับตามองอยู่นึงก็มาหลายพวกด้วยกันนะแต่ที่ชัดๆก็คือสื่อแน่นอนนะฮะต่างประเทศ ทางภาคธุรกิจของแต่ละประเทศก็แน่นอน นะทางด้านของ NGO นะประชาสังคมก็แน่นอน ทางด้านองค์กรของประเทศที่มาตั้งอยู่ในประเทศไทยก็แน่นอนและสถานทูตเองนะฮะก็แน่นอน นี่กลุ่มเหล่านี้แหละคือผู้ที่จับตามองความเคลื่อนไหวต่างๆนะแต่ที่ถามมาเมื่อวานนี้ มุ่งประเด็นขององค์กรของประเทศเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเมื่อวันที่16ก็ดี22ก็ตามนะฮะมีการนำเอา เสียงสะท้อนจากผู้ชำนาญการอิสระ3คนของ OHCHR คือสำนักงาน สิทธิมนุษยชนขององค์การสหประชาชาตินะ มาถ่ายทอดเป็นข่าวเป็นไปกันทั่ว เรื่องนี้ก็ขอเรียนว่า นั่นเป็นความคิดเห็นของ Rapporteur ที่เขาเรียกว่า Rapporteur ซึ่งก็คือผู้เชี่ยวชาญอิสระที่ OHCHR เขาจ้างให้มาทำงานเพื่อจะไปตรวจ รับรู้ความเคลื่อนไหวของประเทศต่างๆทางด้านสิทธิมนุษยชนแต่เมื่อทูตของเราประจำเจนีวาได้พูดคุยกับตัวผู้อำนวยการใหญ่นะฮะ สิ่งที่ ได้รับจากการสนทนา จากมุมของผู้อำนวยการใหญ่ซึ่งก็จะมีอีกข้อมูลอีกชุดหนึ่งเขาถือว่าเป็นเรื่องที่สมดุล นะฮะ เป็นเรื่องที่สมดุลหลังจากที่ท่านทูตได้ชี้แจงรับทราบว่า มี การปฏิบัติตาม กฎระเบียบกติกาของ ICCPR นะครบถ้วนซึ่งเขาบอกว่าเขารับทราบเรื่องนี้ นะแล้วเรื่องต่างๆที่ดำเนินการอยู่ โดยรัฐบาลก็ดีหรือองค์การต่างๆก็ดีในแง่ของความเคลื่อนไหวของการประท้วงนั้นมันมาทีละขั้นทีละตอนเขาบอกเขาทราบและเขาเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่สมดุลนะ อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งที่อยากจะให้พวกท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายรับทราบนะฮะว่ามันมีสิ่งเหล่านี้อยู่แต่ว่าในขณะเดียวกันก็มี มุมของ NGO ประชาสังคมนะเราก็รับทราบว่าส่วนใหญ่ก็ออกมานะอย่าง Amnesty International นะ Human Rights Watch กลุ่มเหล่านี้เขาจะออกมาเป็นประจำอยู่แล้วนะฮะอะไรที่ผิดปกติจาก กิจการประจำวันเนี่ยมันก็จะเป็นข่าวเป็นเรื่องที่เขาสามารถจะเอาไปเขียนเป็นรายงานได้นะฮะถือว่าเป็นภารกิจหนึ่งของเขา นะก็ แต่สิ่งที่ไม่เกิดขึ้นเลยก็คือทางภาครัฐของแต่ละประเทศนะ คือไม่มี statement ออกมาจากภาครัฐของแต่ละประเทศเกี่ยวกับเรื่องเหตุการณ์ทั้งหมดเพราะอะไรเพราะว่าเขาถือว่า สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในประเทศไทยนะ ตั้งแต่ช่วงแรกๆมีการคลี่คลายมีพัฒนาการไปในทางที่ จากประสบการณ์ของ บรรดาเจ้าหน้าที่ของรัฐทั้งหลายเนี่ยเขาถือว่าอยู่ในวงกรอบที่เป็นสากลนะครับ เรื่องเหล่านี้จึงได้ทำให้มีการเพียงติดตามกันต่อๆไปนะ โดยที่ไม่มีการแสดงออก จากภาครัฐของแต่ละประเทศในรูปลักษณะของถ้อยแถลงหรือเป็น statement นะแถลง แต่อย่างใดยกเว้นแต่ออสเตรเลียประเทศเดียว ออสเตรเลียก็เพียงแต่เตือนให้คนของเขาที่จะเดิน ทางเนี่ยฮะให้มีความระมัดระวังกับเหตุการณ์นอกนั้นไม่มีประเทศใดนะครับอันนี้ก็ขออนุญาตนำกราบเรียนให้รับทราบถึงบรรยากาศทั่วไปนะของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านเรา นะแต่ท่านหลายท่านอาจจะบอกว่าวันที่16มันน่าจะถือว่าเป็นอะไรที่ผิดปกตินะฮะมันน่าจะมองในข่ายว่ารุนแรงหรือไม่แต่ว่าในสายตาของหลายๆประเทศไม่ใช่นะครับเพราะว่าในบ้านเขาเมืองเขาเนี่ยนะมันไปยิ่งกว่านั้นเยอะแยะนะฮะเพราะฉะนั้นเขาก็รับรู้เรื่องนี้อยู่ ก็ขออนุญาตนำ กราบเรียนเพียงเท่านี้ครับขอขอบพระคุณ
ครับ ขอบคุณครับ